ข่าวเด็ด เจ็ดแปดเก้า แฟนมวยเฮ่มวยชกได้ล้านเปอร์เซ็นต์ผอ.วิบูลย์จำปาเงินสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยลงนามคำสั่งเมื่อช่วงเช้าวันนี้อนุญาตให้จัดมวยระบบปิดแข่งขันได้ทุกเวทีมาตรฐานเริ่มแห่งแรกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนัดกันวันเสาร์ที่สี่กรกฎาคมเตรียมตัวเตรียมใจกันนะแฟนมวยเดชศักดาลั่นยึดแชมป์เดชศักดาสจโต้งปาจีนเตรียมขึ้นดวลกับสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมในศึกมวยมันวันศุกร์วันที่สิบกรกฎาคมนี้ณเวทีมวยรังสิตโดยมีเข็มขัดแชมป์ว่างรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยเป็นเดิมพันเดชศักดามั่นใจเคยดูสมิงเดชชกหลายไฟไม่น่ากลัวเชื่อว่าน่าจะผ่านไปได้และคว้าเข็มขัดมาคาดเอวหล่อๆได้แน่นอนซื่อสัตย์โคตรแกร่งหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ไร้ปัญหาแป๊ะมินบุรีออกมาอวดสภาพร่างกายของซื่อสัตย์ว่าตอนนี้มีความฟิตมากๆพร้อมเกินร้อยเตรียมที่จะขึ้นชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ของช่องเจ็ดสีที่มีวันฉลองเป็นเจ้าของแชมป์และฝากขอบคุณแฟนๆที่เป็นห่วงสบายใจได้เรื่องน้ำหนักทำได้แน่นอนวันอาทิตย์ที่สิบสองกรกฎาคมนี้แฟนมวยรอมั่นไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน